สวัสดีค่ะ ได้ได้ยินไหมได้ยินไหม <laughs> สงสารอะไร พอดีหาสาเหตุได้แล้ว <laughs> คือมันไม่ได้เป็นที่ตัวเกม แต่ว่ามันดันเป็นที่ตัว โอ บี เอส <laughs> ใช่ ใช่ ซึ่งมันน่าตบมาก มันเป็นที่ตัว โอ บี เอส มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นที่นี่เลย ตัวเกมปกติดี จนหาสาเหตุได้แล้ว มันเป็นที่ โอ บี เอส <laughs> ได้ยินเนาะ ได้ยินเนาะ พอดีเปลี่ยนค่าย <laughs> พอดี พอดี พอดีเปลี่ยนค่ายเอา เปลี่ยน เปลี่ยนค่าย เปลี่ยนค่าย เปลี่ยนค่ายย้ายที่สตรีมใหม่แล้ว <laughs> ตาคานาตาเลยใช่ ใช่ วันนี้นะนั่นขอทดสอบก่อนนะครับ อ่า ถ้าเกิดเข้ามาในนี้ อ่า ได้ยินเสียงตัวเกมไหม อืม ได้ยินเสียงตัวเกมไหม แป๊บหนึ่งนะ ได้ยินเสียงตัวเกมไหมครับ ได้ยินไหมครับ ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวจะเปิด หาวิธีเปิดก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้ อันนี้ได้ยินเสียงตัวเกมใช่ไหม ถ้าได้ยินเสียงตัวเกมจะได้ยินเสียงไฟนะครับ ได้ยินไหม ได้ยินไหม เอ่อ ไม่ครับ ไม่ได้ยินเลยเหรอ เอาแล้ว เอาแล้ว พอย้ายมาแล้วมันไม่ได้ยิน <laughs> แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ สักครู่ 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 พยายามหาวิธีอยู่ อ่า เอาแล้ว ไม่ได้ยินเสียง โอเค สักครู่นะครับ ใช้วิธีสดอย่างนี้เลย แก้กันตรงนี้เลย ง่ายดี <laughs> แก้กันอย่างนี้เลยแป๊บนึงนะ ตอนนี้มีปัญหาตรงที่ว่าจะทำยังไงให้ได้ยินเสียงตัวเกมดี ตอนนี้คือยังไม่ได้ยินเนาะ เดี๋ยวมีจะกดเสียงซาวไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้ยินก็ได้เป็นใบ้กันนะวันเนี้ยอะ <laughs> อืม อ่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว มาแล้วใช่ไหม ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม อ่ะได้ยินแล้วโอเค <laughs> วิธีแก้แก้กันตรงนี้แหละ โอเคเพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ รีบไปดีกว่า โอ้ยกว่าจะนี่ โหกว่าจะแก้ แก้กันตรงนี้เลย โอเค ถ้าได้ยินเสียงไฟแล้วก็โอเคแล้วค่ะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงตัวเกมเนาะ ก็อาจจะไม่ชินกับอ่าใช้ตัวใหม่ ก็อาจจะเบอร์เบอร์หน่อยนะ อาจจะเบอร์เบอร์หน่อยนิดหนึ่ง นี่ฉันนอนจนดึกเลยวะเนี่ย โอ้ นี่ฉันนอนจนดึกเรียบร้อยไปแล้ว เดินไม่ถึงสองก้าว ฉันไปแล้ว โอเค <laughs> ตื่นสายเลย แก้หน้าแล้วบ่อยแล้วใช่ ใช่ใช่แก้แล้วก็ เป็นแบบนี้ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตบเกมแป๊บนึง ไม่ไหวแล้ว ไปตบเกมแป๊บนึง เดินไม่ถึงสองก้าว บรรลุเลย ไม่ได้เดินแต่บิน วันนี้จะรอดไหม นั่นสิ วันนี้จะรอดไหม กลัวจะไม่รอดจังเลย สู้ชีวิตใช่ เป็นการเป็นการสู้ชีวิตครั้งแรกด้วยนะ โดนทุกอย่างแกจริง อยู่ๆก็โดนแกง วันนี้เป็นไรไม่รู้ อยู่ๆแบบว่า เกมมันก็แกงเลยแบบว่า ฉัน ไม่อยากแบบว่าไงดี อารมณ์แบบ feel แบบประมาณแบบ get ป้าว่าแบบว่า ฉันไม่อยากให้เล่นหรอกนะ ถ้าจะให้เล่นก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อน ฝนตกแล้วครับ ใช่ครับฝนตกครับฝนตกหนักด้วย ก็ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ปรับ อืม สภาพแบบว่าเหมือนเหมือนพยายามจะแบบว่าฉันไม่ให้เล่นหรอกนะ ไม่ให้เล่น <laughs> เพราะถ้าเกิดจะเล่นนะข้าศพฉันไปก่อน <laughs> เข้าไปตีมืดเลยใช่ เข้าไปเลย เข้าไปแล้วแบบว่าไม่กลับมาอีกเลย หายแบบ วี่ <laughs> หายแบบหายวี่เลย ไม่ให้เข้าด้วย อาจจะเป็นฝีมือของพาราด็อกซ์นั่นสิ <laughs> ฝีมือพาราด็อกซ์หรือเปล่าเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะก็เลยไม่เข้า นี่อาจจะเป็นฝีมือของพาราด็อกก็ได้นะ เลยพยายามไม่ให้เข้าตั้งแต่เริ่มนะ <laughs> อาจจะเป็นฝีมือของพาราด็อกซ์ก็ได้ ใช่ ก็เลยเขาก็เลยพยายามไม่ให้เราเข้า <laughs> หนู หมอนางขัดขวาง ใช่หมอนางขัดขวาง ขัดขวางน่ากลัวมาก <laughs> ขัดขวางน่ากลัวมาก เอาล่ะเดี๋ยวจะลองตัดสลับนะครับ อ่ะ จออาจจะเล็กนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวจะทำให้ขยายใหญ่ให้นะคะแป๊บนึงสักครู่นะ ก็คือตัวมีเนี่ยแหละจะมองไม่เห็นเอง อืม จอเล็กใช้ได้ อ่ะ อ่ะ เราจะมาเล่นโดยการ is no shader no shader เลย วิธีง่ายๆ เราจะ no shader นะ อาจจะอุบาทหน่อยนะฮะ แต่ว่าทำใจนะ จะรอดไหม พลังรุนแรงมาก ใช่ใช่ใช่เนี่ยพลังคอลลี่อาจจะแบบแบบรุนแรงเกินไปไง เออ รุนแรงเกินจะไม่ให้จะไม่ให้ผ่านไม่ให้เข้าด้วย <laughs> เอ๊ะหรือพลังคอลลี่แรงไปหรือเปล่านะ น่าจะแรงไปแหละ เขาเลยเขาเลยพยายามไม่ให้เข้า เช็คของก่อนนะครับสักครู่โอเค โอเคมาก <laughs> ความพยายามเป็นอย่างสูงนะ เพื่อเพื่อที่จะให้เข้า
คอลลี่อ่าอยู่นี่เหรอคอลลี่
อ๋ออ๋อ
แปลตามหายทั่วเลยอะ
อ๋อโทษทีพอดีนอนตื่นสายน่ะตื่นสายขั้นสุดเลย
อ่า โอเคแฟนอยู่บ้านผอ่
ว่าแต นั่นเหรอ
หืม
เดี๋ยวไปหานะ
อ่า
ไม่ใช่สิ
อ่าเจอคอลลี่แล้วอยู่หน้าบ้าน
พอลลี
เออ <laughs> ขอโทษขอโทษพอดี
ฟันล่ี
ตื่นสายหรือว่าบินเล่นเนี่ยอ๋อนึกว่าบินเล่น
ตื่นสาย ตื่นสายไปหน่อยเนี่ย
นึกว่าบินตัวละตระเวนอยู่
อ๋อ
พอดีตบตบพอดีว่าเอ่อโดนบางสิ่งเล่นงานอ่ะ เขาก็เลยพยายามไม่ตื่นจากภวังค์น่ะ
เออรู้ อ๋อรู้อยู่น่ะ
อืม
เพราะไม่ใช่หรอกแฟนตามหาเธอบ่อยแฟนตามหาน่ะ
งั้นเหรอ
ใช่
อืมอยู่ข้างใน
อืม
แล้ว
ไปไปเข้าไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าไป
แล้วต้องเตรียมของอะไรบ้างไหมเนี่ยพอดีเพิ่งตื่นมาหมาดๆเลย
อืม อะไรเหรอ
เอ่อเตรียมกายและใจ
อืม
อ๋อแล้วคัมภีร์ก็
อ๋อ
เธอมีไหมอ่ะ
มีไหมเนี่ย
ไม่มีอะสิ
มาเดี๋ยวฉัน
ไม่มีเลย
แป๊บหนึ่งนะ
ให้ มานี่มา
ไหน
เอ้ยแป๊บหนึ่งฉันมีอยู่นะ
พอดีอาจจะ
ฮัลโหล
มีไหนอ่ะ
โดนบางอาจจะโดนบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเรียกว่ายิ่งกว่าอ่าเจ้าพาราด็อกซ์ก็ได้นะ
เยส แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อาจจะโดนเล่นงานอืมโอ้
อ่ะเอาไป
โอ้
ลืมแล้วเหรอฉันเป็นอาจารย์ที่เนี่ย
นั่นสินะ เกิดไปลืมไปแล้วนะเนี่ยว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
อืม นี่อุ้มมาโดยนี่นี่อุ้มมาจะลืมแล้วเหรอว่าไม่มีคัมภีร์สำรองอ่ะ
ไม่เผื่อเผื่อเป็นคนเยอะนี่ไงแฟร์
มีที่เป็นวิ่งไวไหมอ่ะหรือว่าไม่มีเอาเอา
ไม่มีเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
พี่
ไปไหนมาเนี่ย
เพิ่งตื่น
พอดีอ่าเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นโอ้เรียกตั้งสามสี่รอบไปบ้านเมื่อกี้
อืม
โอ้ขอโทษด้วยพอดีว่าโดนบางสิ่งบางอย่างเล่นงานก่อนก่อนจะตื่นอ่ะ
เขาเรียกว่าการเหนื่อยล้าสะสม
เห็นแล้วที่ไม่เป็นไร
ไม่รู้ดิเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผีอำหรือเปล่านะเขาไม่ให้ตื่นอ่ะ
ฮะ
อาการเหนื่อยล้าสะสมหรือเปล่า
อืม
สงสัยจะเหนื่อยนะหลับนานไป
อืม
คิดว่าเป็นอะไรโธ่
อืมไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไรดีไม่ดีอาจจะโดนเล่นงานก่อนเริ่มก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ
อืม
มานี่
<laughs> พูดทำเป็นลางเลย
อืม
นี่อยู่นี่นะ
อืม
รอนะ
เอ้ยกันแล้วเหรอ
ใช่
โอ้มันต้องมีพัฒนามั่งสิ
เขาเรียกว่าพลังอัปเกรด
อืมเนี่ยนะ
อืม
แป๊บนึง
ใช่
ใช่
นะพลังอัปเกรดรู้สึกว่าเหมือนฉันจะลืมอัปเกรดเหมือนกัน
อะไรเหรอ
โอซีไหม
อะไรเหรอ
อืม
ลืมปรับออริจิน
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวทำให้อยู่ที่ไหน
เออออริจินออริจินอาจารย์อาจารย์เออเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ลืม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 
โยนโยนไปให้แล้ว
เตรียมมาตรงนี้ดิ
เฮ้ย
อ๋อ
ปรับแล้วปรับแล้วอุ้ยลบทิ้ง
อ๋อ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 โอ้
ใครเขาใช้กันเขาใช้คำสั่งเวทมนต์ใหม่
อ๋ออ๋อ อ๋อเวทมนต์ใหม่เวทมนต์ใหม่อ๋อ
อ๋อมันทำไม่ได้โยนให้เรา
อ๋อ โอ้
ให้พร
รู้
เพิ่งรู้เนี่ย
อ่ะเขาเรียกว่าให้พรให้พรให้พรอ่ะ
ให้พอให้
อ๋อ
อืม
พอแบบน่ากลัวมากเลยนะ
อ๋อ
ให้พอน่ากลัวมากเลยเนี่ยโอ้
ไม่ได้ทำอะไรนะจริง
โซจัว
อืม
ๆหืม
อะไรนะ
เสียงอะไรมันจะพูดอยู่หน้าประตู
อืม
อ๋อฉันไม่ได้ยินอะไรเลยแป๊บนึงนะ
อืม
อ่ะได้ยินละ
แล้วตอนนี้คนอื่นเขาไปเดินเล่นเรียบร้อยแล้วสิฉันตื่นสายอยู่คนเดียวเนี่ย
กำลัง เอ่อทุกคนกำลังสับเลเหระและกำลังบ้ากันอยู่เพราะว่าคิดว่านี่น่าเป็นวันสุด้ท้าย
โอ โอ้แล้วฉันก็นอนเพลินเกินไง ลืมเลยอ่ะ
เอ้ย
อยากรู้ไหมอยากทำไม
อย่างน้อยๆก็ได้นอนนะ
ปกติก็ได้นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม ฮะ
อืม ปกติก็ได้นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ปกติก็ได้นอนแต่อย่างน้อยก็ได้นอนอยู่
อืม
อืม
ไปข้างบนมาไปค้นของมาเจอลูกอมผีเลย
ฉันว่าอันนี้มังกรผอน่าจะตื่นนะ
อืมงั้นเหรอ
ก็ดูแต่ละคนเล่นกันทีเสียงดังกันเทียว
ปกติดีนี่นะ
อืม
นี่นี่โซจูโซจูพูดตามนะอยากรู้ไหมว่าอยู่ไหน เดี๋ยวก็รู้
อ่ะนี่เอาไปรู้เพิ่งตื่น
อืม
กินนมสักแก้วหนึ่งเฮ้ยกินนมสักขวดหนึ่งไป
อ๋อ กินนมสักขวดนะ
อืม
อะไรอะ
เออ
อะ อะไรนะ เดี๋ยวก็ถึงเวลา
สักครู่นะครับทุกคนขอสักครู่ขอเวลาสักครู่ พอดีมองไม่ค่อยเห็นจอเล็กมากขออนุญาตปรับสักครู่นะปรับในเกมอย่างนี้เลยปรับอย่างนี้เลยอะปรับทั้งไรอะปรับทั้งไรก็ปรับกันตรงนี้เลย สหน้างานหน้างานจะจัด หน้างานแต่ก็ยังฝืนชีวิตอยู่นะ ขออนุญาตสักครู่นะพอดีว่ามันมองไม่ค่อยเห็น ขออนุญาตปรับจอสักครู่นะครับ ก็อาจจะมี
มาเล็กมา
อ่า
เดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่ง
หลุดบ้าง อาจจะมีอาจจะมีหลุดจอแป๊บนึงนะหลุดจอแป๊บนึงนะ ก็อาจจะมีกระจอยืดยืดแล้วก็ยืดแล้วยืดอีก แอบ แอบอ่ะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มองเห็นแล้ว <laughs>
เหรอ
หาของเล่นแต่ฉันรู้อยู่แล้วมันทะลุไม่ได้
อ๋อ
อ่า
แล้วต้องทำอะไรเนี่ย
รอรอมากันให้ครบมั้งเห็นพอบอก
อ๋อเหรอ
อืม
แต่คัมภีร์เหมือนจะมาไม่ครบนะเพราะฉันจำได้ว่าจะมีเกี่ยวกับพวกการวิ่งไวนี่
เอ่อ
อย่าบอกนะไม่มีอ่ะ
เขาเรียกว่าจู
ก็ตอนที่
โอ้
คุย ก็ตอนที่คุยกันส่วนมากก็ตอนที่คุยกัน เน้น เน้น damage เนี่ย
ไม่อะแบบอยู่ไหนอะ
อืม
ไม่รู้ตอนขอไปตอนไปขอเบอร์คัมภีร์มาเดนแดเมจ
ช่วยด้วย
อะไรเกิดขึ้น
อืม ว่าแต่ใครมีคัมภีร์วิ่งไวบ้างไหมเนี่ย
เรือน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอโอ้คัมภีร์คู่ใจเลยน่ะโอ้
เออโดนหมดเรือน คัมภีร์วิ่งเร็วเหรอ
อ๋อ
อืม
จากคุโรชิมีไหม
ปกติ
เออมีไหม
ไม่มี
ว่ากระจอก
ดักมาก
อ๋อ แป๊บนะ
ปั๊บ
แป๊บนะ
อืม
คนตายไม่เอาของติดตัวไปได้ด้วยเหรอ
ปกติคนตายน่าจะเอาของติดตัวไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เออน่าดีแล้วถามทำไมว่ามีคัมภีร์ไหม
โอ้ทำไม
ครับ
หืม
มีคัมภีร์
มายา
อืม
ที่เขานั่งนี้กัน
อืม
หรือพอไม่ได้ให้เหรอ
ตอนไปขอเบิกมาไม่ได้ให้มา
น่าจะใช่นะฉันว่า
ให้มาแค่พวกโจมตีอ่ะ
อืม แค่โจมตีเหรอไม่เป็นไร
อืม
อย่างนั้นก็มีไฟนี่อยู่
มีไฟนั่นอยู่แล้วก็บินได้ด้วยก็คงจะเหลือๆแหละ
อืม แต่ตอนบินอ่ะไม่แน่อย่างน้อยก็เตรียมรับไว้ก่อนก็ดี
ไงล่ะ
อืม
แต่ว่า
ช่วยด้วยกะลี
เออ
กะลีดูหมอเถื่อนดีดูหมอเถื่อนดี
อื ม
เอ้ย
อะไรอะไรหมอเถื่อน
ไอ้แฟเบิร์ดเดินไปซื้อช้างนายบอกมา
หมอเถื่อน
อืม
อะไรนะ
หมอเถื่อน
หมอเถื่อนอะไรหมอเถื่อนี
ดูดีดูด
หิวข้าวเดินไปซื้อ
ดีดูคำตัวดีดูคำตัวดูคำตัวดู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 
โอ้ยถ้าไม่หยุดจะให้กินอาหารพุงงูนะ
เอ้ยหมอหมอเถื่อนเอ้ยหมอเถื่อนเอ้ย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 
ดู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 คำตัวดูคำตัว
ถ้าไม่หยุดจะให้กินอาหารพุงงูนะ
เออกินทุกวี่ทุกวันไม่เป็นไรหรอก
อ๋องั้นเอาอาหารเบเบลไหม
อ๋อ
เออกินทุกวี่ทุกวันกูก็ตายทุกวี่ทุกวันอยู่ดีไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่ของพุงนะของเบเบลหน้าเนี่ย
เออ เออฮะ
เอาไหมอาหารเบเบลอะ อันนั้น